ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และในส่วนวันนี้นะคะเราจะมาสอนปั๊มยอดผู้ติดตามในแอป TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะขอให้คุณผู้ชมนะคะคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะหรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปมาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาหรือสแกนเข้ามานะคะ เราจะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็คลิกไปที่ TikTok กันเลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไป และในส่วนของลิงก์นะคะก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ เราต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย กดสั่งซื้อได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเรานะคะ ก็ได้ขยับขึ้นมากันเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานหรือจะเข้ามาดูบริการกันก่อนได้นะคะก็สามารถมาลงทะเบียนฟรีกันมาได้เลย และถ้าวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ